ไว้จะคอยเวลา ที่เธอจะเห็นใจ โอ้ นำมาอีกสาวน้อย โปรดย้ำความรู้สึก แซกโซโฟนดังขึ้น ความเกิดความดีใจ มีข้าวเหยดังร้องไห้ เสียงกระซิบเบาๆกล่าวคำว่า ว้าว ดังคูผา ว้าว ว้าว เพียงเดียวคำมั่นสักเสี้ยวเดียว รักเดียว รักเดียว ซื่อสัตย์สารพัดซื่อตรง เออ เออ อ่านไปครับ คิวต่อไปครับคิวต่อไป เขาเพชรเยอะไง
เฮ้ยปลอดภัยที่ประพันธ์ปลอดภัย
เพชรเยอะขนเพชรขนกลับบ้านอะไรเงี้ย ใช่ไหม
โอ้ยเนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ยไม่ยอมวางเลยเนี่ย
เพลงอะไรเพลงอะไร
เพลงอะไร
พี่เจ
ฉันนั้นยิ้มลำพัง หัวเราะรำพัน สุขยิ่งกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงกับความฝัน เกิดขึ้นด้วยกันทั้งตา ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามา เธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ หยุดชีวิต อยู่ตรงนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดความรักทั้งหัวใจ อยู่กับเธอคนเดียว ฉันนั้นรู้ทันที และรักทันที เธอคือความโชคดีที่เข้ามา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นชีวิตเหมือนความฝัน ที่เกิดขึ้นตอนลืมตา ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีชีวิตมีเธอเข้ามา ทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ หยุดหยุดชีวิตหยุด ตรงนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว หยุดหยุดชีวิตอยู่กับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว หยุดหยุดชีวิตอยู่กับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว หยุดหยุดชีวิตอยู่กับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว หยุดหยุดชีวิตอยู่กับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ ไหน หยุด ความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว เขาบอกให้ร้องสองเพลง เดี๋ยวทนฟังเพลงที่สองหน่อย คงจะมีรักจริงรออยู่ที่ดินแดนใดสักแห่ง คงมีใครสักคนรออยู่ตรงนั้น คงมีความหมายใดซ่อนอยู่ในการรอคอยที่แสนนาน คงจะมีสักวันฉันคงได้เจอ เจ็บมาแล้วตั้งกี่ครั้งเมื่อความรักพังทลาย จะมีใคร ที่เป็นคนสุดท้าย เธอคนนั้นอยู่แห่งไหน จะไกลแสนไกลเท่าไหร่ ก็จะไป ที่ดินแดนแห่งนั้น ขอคำว่ารักทุกคำที่ฉันได้เคยเอ่ย คืนจากครั้งที่เคยผ่านเข้ามา ขอรวมคำว่ารักเหล่านี้ ที่มีความหมายและคุณค่า จะขอเอามาบอกไว้ให้เธอผู้เดียว ไม่ไหวไม่ได้ร้อง คำว่า ฟ้า เขาทะเลทราย ไกลเท่าไรจะไปให้ถึง คงจะมีรักจริงรออ ที่ดินแดนใดสักแห่ง คงมีใครสักคนรออยู่ตรงนั้น คงมีความหมายใดซ่อนอยู่ในการรอคอยที่แสนนาน คงจะมีสักวันฉันคงได้เจอ ตามฟ้าและขุนเขา ตามแม่น้ำท้องทะเลกว้างใหญ่ ฉันจะไปหาเธอ จะขอรวมคำว่ารักฉัน คำหมายคุณค่า เฝ้ามาบอกไว้ให้เธอผู้เดียว รักจริงรออยู่ที่ดินแดนใดสักแห่ง
หล่อเหลือเกิน
โอ้พี่ เยอะไปนะ อายนะเนี่ย
ต้องขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณที่หนึ่งนะ